ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะปู่07เนาะค่ะก็ได้มาฝากต้อนพี่น้อง FC แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะลาวพัฒนาปู่07เนาะค่ะได้มาแล้วเนาะค่ะปู่ก็ได้ส่งมาให้ด่วนๆแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของปู่07ลาวพัฒนาเนาะค่ะวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคมนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางของปู่07นี่เนาะค่ะพี่น้องบน ล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะอาทิตย์หนึ่งก็จะมีอยู่3วันเนาะค่ะจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะพี่น้องแอดก็จะติดตามแนวทางเนาะค่ะที่แอดได้ ลงให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังกันนั่นเนาะค่ะพี่น้องแอดก็จะติดตามมาเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมีจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะแอดก็จะติดตาม แนวทางของแต่ละสำนักเนาะค่ะที่แอดได้ลงไปฝากพี่น้อง FC นี่เนาะค่ะพี่น้องแอดก็จะเอามาฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะนี่แอดก็ได้แนวทางเนาะค่ะปู่ก็ได้ส่งมาให้ด่วนๆแล้วเนาะค่ะแนวทางลาวพัฒนาปู่07เนาะค่ะบ่ว่าหวยไทยบ่ว่าหวยลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็ค่อยเข้ามารับชมรับฟังกันเลยเนาะค่ะว่าปู่จะมีแนวทางเด็ดๆหวยลาว พัฒนามาฝากต้อนพี่น้อง FC ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดเขียนวันที่ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ใจเย็นๆเนาะค่ะแนวทางของปู่ในอย่าพลาดเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะค่ะ สายวิ่งสายลูดเนาะค่ะพี่น้องอย่าพลาดเด้อค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเนาะค่ะวันที่19เนาะค่ะ19ธันวาคม65เนาะค่ะพี่น้อง65เนาะค่ะลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปู่07เนาะค่ะพี่น้อง ปู่07ค่ะ ก็ได้มาฝากต้อนพี่น้อง FC แล้วนะคะ บนนะคะบน บน บนวิ่งลูดนะคะพี่น้อง บนวิ่ง ลูดนะคะพี่น้อง8ตัวเดียวเลยนะคะ8นะคะพี่น้อง จับคู่นะคะจับคู่ก็คือ นะคะใจเย็นๆแป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง จับคู่ก็คือ 28 เนาะค่ะพี่น้อง 38 48 ค่ะ 29 39 49 ค่ะ ล่างเนาะค่ะพี่น้อง ล่าง วิ่งรูดเนาะค่ะ ล่างวิ่งรูด ล่างวิ่งรูด 3 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ล่างวิ่งรูด 3 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ จับคู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ จับคู่คือ 41 42 43 ค่ะ หลัก 5 เนาะค่ะ มี 51 52 53 ค่ะ หลัก 6 เนาะค่ะ หลัก 6 มี 61 62 63 ค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ของปู่ 07 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางเนาะค่ะ ค่ะ 19 ธันวาคม 65 เนาะค่ะ ลาวพัฒนาปู่ 07 เนาะค่ะ บนวิ่งรูด 8 เนาะค่ะ จับคู่คือ 28 38 48 นะคะ 29 39 49 นะคะพี่น้อง อันนี้บนนะคะ ต่อมาล่างนะคะ ล่างวิ่งรูด 3 นะคะ จับคู่ก็คือ 41 42 43 นะคะ 51 52 53 นะคะ 61 62 63 นะคะพี่น้อง ค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ของปู่ 07 เนาะค่ะ ก็ได้มาแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ เนาะค่ะพี่น้อง ที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ มาฝากต้อนพี่น้อง FC ในวันนี้เนาะค่ะ พี่น้องก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ เด้อค่ะ ปู่เนาะค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องที่ติดตามทางช่องคองพารวยไว้ก็จะเห็นเนาะค่ะว่า ก็จะเห็นว่าคองพารวยนี่ลงคลิปเนาะค่ะ ลาวพัฒนาปู่ 07 เนาะค่ะ จันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะพี่น้อง ได้มาฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง วิเคราะห์เบิ่งดีๆ เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็มักชอบตัวใดก็วิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ ใช้สติเบิ่งดีๆ เนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ก็ปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะ แอดก็เอามานำเสนอฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ใกล้จะปีใหม่เข้ามาทุกวันแล้วเนาะค่ะ เหลืออีกไม่กี่วันก็ จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ปู่ก็ได้ให้มาเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เนาะค่ะมักชอบก็ เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องว่าปู่จะเน้นให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับลาวพัฒนา เนาะค่ะพี่น้อง28 38เนาะค่ะ48เนาะค่ะปู่ก็จะเน้น และวงกลมให้เนาะค่ะพี่น้อง28แล้วก็มา38เนาะค่ะ38แล้วก็มา48ค่ะที่ปู่เน้นให้เนาะค่ะพี่น้อง27นี้ก็29 39 49เนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างเนาะค่ะพี่น้องมาดูล่างนะคะล่างวิ่งรูด3เนาะค่ะพี่น้องจับคู่ก็คือ41 42 43เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะวงกลมนะคะนี่ตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ51 52 53เนาะค่ะตัวนี้ก็จะฉีด52ก็ฉีด53จะวงกลมเนาะค่ะก็คือตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ61 62 63เนาะค่ะพี่น้องก็จะขีดนะคะ63ก็จะวงเนาะค่ะเป็นตัวเด่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่07ได้ให้มาแล้วด่วนๆเนาะค่ะพี่น้อง19ธันวาคมเนาะค่ะพี่น้อง65ลาวพัฒนาปู่07เนาะค่ะบนวิ่งรูด8เนาะค่ะวิ่ง8ตัวเดียวเลยเนาะค่ะพี่น้องจับคู่เน้นก็คือ28 38 48เนาะค่ะ29 39 49ก็จะเป็นตัวรองนะคะพี่น้องค่ะล่างวิ่งรูดนะคะ3นะคะจับคู่ก็คือ41 42 43จะเด่นที่43นะคะพี่น้องตัววงกลมนะคะ51 52 53ก็จะตัวเด่นตัววงกลมนะคะพี่น้องค่ะ61 62 63นะคะก็จะเด่นที่63นะคะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะวันจันทร์ที่19ธันวาคม65นี้เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะพี่น้องค่ะรักษาสุขภาพร่างกายดีๆเด้อค่ะพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ